แจ้งข่าวดีครม.เคาะแล้วนะคะ ช่วยเหลือกลุ่มนี้ยาวถึง หก เดือนกันเลยค่ะ จะได้เป็นเงินสดหรือไม่ ดูด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราก็ตามติดมาให้แล้วนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่ครม.นะคะ มีการเคาะหมาดๆเลยนะคะ บุ๋มก็นำข่าวสารมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะว่าจะเป็นมาตรการใดบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะเมื่อวานนี้นะคะบุ๋มก็ได้ไปเจอข้อมูลนะคะ จากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ซึ่งเป็นเพจของทางรัฐบาลนั่นเองนะคะ บุ๋มก็นำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในประกันสังคมนะคะ
ครม.ไฟเขียวขยายเวลาลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เหลือร้อยละ หกสิบ เป็นระยะเวลา หก เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ครอบคลุมกว่าทั้งหมด สิบ ล้านคนค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือลดอัตราเงินสมทบเหลือ สี่สิบสอง บาทต่อเดือนนะคะ จากเดิม เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ทางเลือกที่สองคือลดอัตราเงินสมทบ หกสิบ บาทต่อเดือน ลดจาก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่สามค่ะ ก็คือลดอัตราเงินสมทบเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ทางเลือกที่สามสิทธิประโยชน์ยังคงเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ หนึ่งห้าศูนย์หก เลยค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ป้าน้าอาคิดว่าโครงการมาตรการนี้ตอบโจทย์ต่อตัวท่านเองหรือไม่นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันใต้วิดีโอด้านล่างกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวัน จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ